อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok พี ซี นะครับผม Gravity นะครับหรือ RO GGT นั่นแหละครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะมา test ให้ดูนะครับสองอย่างนะครับก็คือหนึ่งก็คือมัฟมังกรนะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยก็คือปีกดูด เอส พี นะครับหรือดูดมานา นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใส่สองอย่างนี้แล้วถอดไลเวิร์ดจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูในคลิปนี้กันเลย นะครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear ต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อม เติมเงิน อาร์ โอ พี ซี ถูกที่สุดนะครับผมต้องที่นี่เลยครับผม Easy Card นะครับผมมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูเจ้าคุณสมบัติของเจ้าของสองอย่างที่ผมบอกก่อนนะครับผมมา อันแรกนะครับผมก็จะเป็นปีกดูด เอส พี นะครับผมซึ่งเขาก็เขียนไว้เลยนะครับผมมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Physical Damage ที่สร้างความเสียหายต่อศัตรูมาเป็น เอส พี ของตนเองนะครับผมแล้วก็อันที่สองก็คือมัฟมังกรนะครับซึ่ง ความสามารถของมันก็บอกกันอยู่แล้วนะครับป้องกันการโจมตีนะครับผมทุกธาตุนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพิ่ม เอส พี เท่ากับเลเวลนะครับผมต่อสามบวกอ่าก็คือหมายความว่ายิ่งตีบวกก็เยอะเอาง่ายๆเลยนะครับผมก็จะมีบวกมีโอกาสเพิ่ม Max เอส พี นะครับผมทำให้มีหลอด เอส พี มากขึ้นนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟื้น Full เอส พี เท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ได้รับเขาเขียนไว้อย่างนั้นแต่ความเป็นจริงแล้วมันคือของความเสียหายที่ทำได้นะครับก็คือเราต้องตีออกไปนะครับต้องโจมตีออกไปมันถึงจะติดเพราะว่าผมลองดูแล้วในไลฟ์นะครับยืนนะครับสิบปีก็ไม่ติดครับผม โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมในส่วนของคลิปแรกนะครับไป อันนี้ก็คือผมจะ test damage เจ้าตัวของ เอ่อ มัฟมังกรล้วนๆเลยนะครับลองดูนะครับว่า ความต่างมันเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเราใส่แค่มัฟมังกรเข้าไปอันนี้ผมตัดออกมาจากไลฟ์เลยนะครับยังไงก็ไปลองดูในไลฟ์ที่สี่สิบเจ็ดได้นะครับซึ่งผม test ในไลฟ์ให้ดูเลย นะครับ อันนี้ผมก็ตัดออกมานะครับผม ไปครับผม เออ มานะก็ยังคงที่เหมือนเดิมนะ เท่าที่ผมดูนะครับผมลากไปเรื่อยๆครับผม ลากไปเรื่อยๆนะครับยังตามปกติอยู่นะครับผม อย่างที่ผมบอกนะต้องฝึกวิธีการเลี้ยงนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ ไม่ได้มีปัญหากับการที่ว่ามานาไม่พอนะณตอนนี้ผม เอ่อฝึกจนจนคล่องแล้วอะนะครับในการที่แบบว่าเอาง่ายๆมันมันชินแล้วอะทำยังไงให้ mana รีนะครับผมทำยังไงให้ mana ไม่หมดนะครับผมก็ดูในไลฟ์ที่ผมไลฟ์ได้นะครับส่วนใหญ่เวลาผมเล่นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่อง mana เนี่ยก็ลองดูครับของสองอย่างนี้อาจจะช่วยคุณได้นะครับแต่ในตัวของผมนะตอนนี้ผมอะต้องการ เอส พี เอ่อผมต้องการรีเลือดมากกว่า นะครับเพราะว่าผมจะไปใส่กาต้าสองรูนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นออฟเป็นดูดเลือดอ่า นี่นะครับติดขึ้นมาแล้วนะครับแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นดูดเลือดของไลเวิร์ดนะเมื่อกี้ นะครับ ตีไปเรื่อยครับผมตีไปเรื่อยอ่ะอย่างเงี้ยนะครับถ้าบึ๊บขึ้นมาเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับมาจากมัฟมังกรคือเอาง่ายๆอ่ะคือถ้าเกิดว่าคุณเพิ่มเปอร์เซ็นต์เข้าไปเยอะๆอ่ะนะครับในตัวคุณให้มันมีสักอย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะรวมไปรวมมามันก็กลายเป็น หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเกิดว่าในตัวคุณมีแบบเยอะๆอ่ะดูเด็เห็นไหมครับเต็มเลยนะครับเต็มหลอดเลยครับผมแล้วพอหลังจากเนี้ยนะครับผมคิดว่ามันก็ยากแล้วที่มานาจะหมดเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราเริ่มมาจาก ต่ำกว่าครึ่งหลอดอีกด้วยซ้ำนะครับเออยังไงมานามันก็ไม่มีทางหมดถ้าเกิดว่าคุณใส่เข้าไปเพิ่มนะครับผมในส่วนของมัฟมังกรนะครับจากที่ผมลอง test ดูนะครับเอาจริงๆอ่ะไม่ต้องถึงกับสองอย่างหรอกแค่อย่างเดียวเนี่ยผมว่ามันก็ไม่มีทางหมดแล้วณตัวผมตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยผมก็ไม่หมดนะครับผมยากนะครับที่ที่ผมมานาจะหมดนะครับเพราะว่าเอาง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าการเล่นสายปั่นเนี่ย คุณต้องกล้าบวกมอนนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่กล้าบวกมอนเนี่ยมัน มันไม่รีคืนมันไม่ฟื้นคืนครับแล้วมันก็จะเล่นได้ไม่เต็มประสิทธิภาพแต่ว่าก่อนที่คุณจะกล้าบวกมอนน่ะ อย่าลืมครับมันจำเป็นต้องมีฮิตให้ถึงก่อน มีถามมาเยอะมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะไปแมกมาฮิตคุณต้องมากกว่าสามร้อยแปดสิบถ้าเกิดว่าคุณจะมาที่การ์ดเฮมนะครับผมฮิตคุณต้องถึงสี่ร้อยนะครับง่ายๆเลยครับคุณจะไปหุ่นเนี่ยก็ฮิตสี่ร้อย การ์ดเฮม เอฟ สอง ฮิตสี่ร้อยนะครับเอาอยู่แต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยเวลาคุณ ต่อให้คุณใจกล้าห้าวหาญแค่ไหนคุณเข้าไปบวกมอนอ่ะคุณตายครับเวลาจังหวะที่มันมีมิดสักสองทีสามทีเนี่ย ไอจังหวะที่มันมิดเนี่ยสองทีสามทีมันอาจจะเป็นการรีมานาหรือรีเลือดให้คุณก็ได้ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณตีไม่โดนเท่ากับว่าของดูดเลือดของคุณเนี่ยนะครับมันก็ไม่ทำงานนะครับดังนั้นมันต้องเริ่มจากการตีให้โดนก่อนนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูครับอันที่สอง ก็ผมจะใส่ปีก เอส พี นะครับผมเดี๋ยวผมจะถอดบัฟมังกรออก นะครับเราจะลองทีละอย่างนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันปนเปกันมั่วไปหมดนะครับผม อ่ะเอามัฟหนอนกลับไปก่อนนะครับ อืมอ่ะเอากลับไปเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ใส่ เอส พี แทนนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับว่าการดูดของปีก เอส พี เนี่ยมัน เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วขนาดไหน นะครับ เดี๋ยวผมจะปั่นมานาทิ้งไปก่อนนะ เออ ให้มันแบบว่าเหลือต่ำๆเลยนะครับ เราจะได้เห็นชัดเจนง่ายๆนะครับผม แล้วก็บางครั้งเวลาที่ไปดูเขาปั่นอ่ะ คุณอย่าลืมว่าที่มันจะมีไอมานาคืออะไรวะ mental หรืออะไรสักอย่างอ่ะ ที่มันลดการใช้มานาลงครึ่งหนึ่งอ่ะ เออ ผมบอกเลยต้องดูดีๆด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเขาใช้เนี่ยนะครับ ยังไงมัน <laughs> ยิ่งไม่หมดหรอกครับ เวลาเขาใส่จูสองแมงอ่ะ ส่วนใหญ่ผมมักจะเห็น เขามักจะกดไอ mental อะไรนั่นน่ะนะครับ เนี่ย อุ้ย เต็มหลอดเลยครับ อันเนี้ยของปีกแน่นอน นะครับ ถ้าติดเต็มขนาดนี้นะครับผม บึ๊บบึ๊บ ปึ๊บ อย่างเงี้ยนะครับ รัวๆ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ในการรี เอส พี เยอะๆอ่ะ ยังไง ยังไง มันก็ไม่มีทางหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองปั่นทิ้งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ปีก เอส พี เนี่ยค่อนข้างแบบ ค่อนข้างเห็นผลกว่ามังกรนะ สำหรับผมนะ เออ แต่ว่าถ้าเป็นผมเล่นจริงๆอ่ะ เออ ถ้าเป็นผมนะ เทคนิคของผมคือณตอนนี้ เอส พี ผมอ่ะมันพอแล้วในการรี ในการรีคืนในการอะไรทั้งหลาย เดี๋ยวผมจะสวนทาง ผมอาจจะใช้เป็นออฟเลือดดูดเลือดแทน และผมจะเปลี่ยนจากจูนะครับผม ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เออ แต่เดี๋ยวผม ผมต้องทำแน่ๆนะครับ ก็คือผมจะเปลี่ยนจากจูสามรูนะครับ ไปเป็นพวกอาวุธที่แรงกว่านี้ แล้วติดสองรูนะครับ ส่วนพวกออฟแฟชั่นเนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะลงที่ดูดเลือดทั้งหมดเลยนะครับผม เออ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเก็บเงินอยู่ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่งซื้อมัฟหนอนบวกเก้ารูใส่ระดิกมาเรียบร้อยแล้ว Special เอ ที ไอ นะครับผม ก็เอามาเตรียมการเอาไว้ อ่ะ เนี่ยครับผม ตีไปเรื่อย เห็นไหม มันก็ยังไม่ ยังไม่รีคืนนะ เออ แต่มันก็ไม่หมดนะ เมื่อกี้ติดปลายมาทีหนึ่งนะครับผม ตีไปเรื่อยครับผม ตีไปเรื่อย เนี่ยลองสังเกตเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะพูดไปเรื่อยนะครับผม ลองสังเกตดูจากหลอดมานานะครับ ว่ามันโอเคไหม สำหรับสิ่งที่คุณเสียไปแล้ว แล้วได้คืนมา แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะ ผมปั่นให้ดูทุกวันนะ ว่ามานาของผมมัน มันพออยู่แล้วนะครับ สำหรับใครที่มีหลายคนนะถามมาว่าทำไมผมใส่ของเหมือนพี่ ทำไมมานาผมหมดตลอดเลย อย่างที่ผมบอก มันต้องไปไล่จากตัวของฮิตก่อน ฮิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับ deck อย่างเดียวนะครับ หนึ่ง deck เท่ากับหนึ่งฮิตนะครับผม สามรักเท่ากับหนึ่งฮิต ดังนั้นคุณต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนนะครับ เนี่ยมานารีขึ้นมา step หนึ่งแล้วนะครับ เออ ตีไปครับผม ตีตีตีเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วครับ เรียบร้อยนะครับผม เออ อย่างช็อตเมื่อกี้ก็ของปีกนะครับ เห็นไหม บางครั้งมันไม่ติดของปีก มันก็ไปติดไลเวิร์ด บางครั้งมันไม่ติดไลเวิร์ด มันก็ไปติดปีก ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมีน้ำมังกรอีกใช่ป่ะ มันไม่ติดปีกไปติดมักมังกร ไม่ติดมักมังกร มันก็ไปติดไลเวิร์ด คือยิ่งมีหลายๆส่วนอ่ะ มันยิ่งดีนะครับ แต่สำหรับผมแล้วอ่ะ ผมคิดว่า ณ ตอนนี้ในตัวของผมอ่ะ มานา มันไม่มี มันไม่มี เขาเรียกว่ายังไงเดีย ตัวผมอ่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่แล้ว ไอ้สำหรับคำว่าดูด เอส พี อ่ะ เว้นแต่ว่า คุณจะเอาไปยืนปั่นมอนตัวเดียว ปั่นมอนสองตัว อ่า นั้นคุณต้องใช้นะครับผม เออ ก็ลองดูนะ ต่อมานะครับ อันที่สาม ผมจะลองใส่ทั้งสองอย่างให้ดู นะครับ ว่ามันเป็นยังไง นะครับ เออ เดี๋ยวผมจะลองใส่ทั้งสองอย่างให้ดูนะครับ อันแรกก็คือมัฟมังกร แล้วก็อันที่สองก็คือปีกดูด เอส พี นะครับ แล้วเดี๋ยวจะถอดให้ดูด้วยว่าถ้าเกิดว่าไม่ใส่ไรเวิร์ดมันเป็นแบบไหน มันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เราก็ตีไปเรื่อยครับ เดิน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  ปั่นไปเรื่อยครับ ฝูงแรกยังไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมานะครับ มีขยับขึ้นมานิดๆนะครับผม เออ จากการฆ่ามอนนะครับ ก็คือเสื้อมังกร เอส พี ในตัวนะครับ ตีไป ย้ายไปเรื่อยครับ เปลี่ยนไปเรื่อย วืบวืบวืบ อ่ะ อ่ะ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ดูดขึ้นมาอย่างแรงเลย เออ บอกเลยว่าเมื่อกี้ดูดขึ้นมาแรงมากนะ น่าจะเป็นจากส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับผม แต่ไม่ใช่ไรเวิร์ดแน่นอน ไรเวิร์ดไม่ดูดแรงขนาดนั้น ไปครับผม เออ มุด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 ไปเรื่อยๆนะครับผม ตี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  ลากครับผม ลาก อย่างที่ผมบอกนะ คุณอย่าลืมนะครับ ผมย้ำอีก บางคนชอบกอคลิป จำไว้ว่ามันจะดูดไม่ดูด มันอยู่ที่ฮิตด้วยนะครับผม ย้ำให้อีกครั้ง ลาวา นะครับ หรือแมกมาชั้นสอง ฮิตต้อง สามร้อยแปดสิบ ถ้าเกิดว่าคุณจะเอา Nightmare Terror ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือการ์ดเฮมเนี่ยนะครับผม สี่ร้อย หุ่น สี่ร้อย ครับผม ทำไม่ถึงคุณสบายแน่นอน เห็นไหมครับ ใส่สองอย่างเนี่ย ยังไงก็มานาเต็มตลอดครับ ผมบอกเลย การันตีได้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่หมดเนี่ย ยังไงมานาคุณก็ไม่มีทางหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณเล่นหมดต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะครับผม เออ ต้องพิจารณาตัวเองแล้ว อันนี้บอกตรง ผมสอนตลอดนะ ใน ใน live stream อะนะครับ ในคลิปในอะไรก็สอนไว้ตลอดนะครับ ทีนี้ผมถอดไลเวิร์ดออกแล้วนะ ลองดูว่าถ้าถอดไลเวิร์ดออกมันจะมีผลกับเลือดนะครับผมกับ เอส พี ขนาดไหนนะครับ อ่ะ นะครับ ดูดิเลือดอาจจะรีช้าหน่อย หรือเปล่า เพราะว่ามันพลาดเปอร์เซ็นต์ในการรีคืนของไลเวิร์ดไป แต่มันก็ไม่เลวร้าย ถูกป่ะ เออ แต่ถ้าสำหรับว่าใครที่แบบว่าตึงมือนะครับ ณ map ที่เราอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณตึงมือนะครับ คุณควรจะมีทุกอย่าง คำถามอันนี้ผมเจอบ่อยมากเลย ถ้าเกิดไม่มีไลเวิร์ดเล่นได้ไหม ทุกคนเล่นได้ครับ ต่อให้ไม่มีของทั้งตัวก็เล่นได้ครับ แต่ว่ามันจะต้องปั๊มครับ ปั๊มยับยู่ยี่เลยครับผม ดังนั้นมันจะกลายเป็นว่าไม่ใช่การฟาร์ม การฟาร์มเนี่ยคุณต้องอยู่ที่นั่นแบบสบาย แล้วก็ใช้อะไรให้มันน้อยที่สุดนะครับผม เออ เพื่อที่จะมาฟาร์มเก็บของเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าคุณมาอยู่ map map นั้นแบบตึงมือ มันไม่ใช่การฟาร์มหรอกครับ แล้วมันจะทำให้คุณน่ะนะครับ เสียเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ได้เงินช้าลงนะครับ ดังนั้นพยายามมองมาตรฐานตัวเองนะครับ ของเนี่ยดูเลยผมอะมีโอกาส drop ตั้งกี่อย่างครับ ใส่ตะเกียงแดงด้วย ใส่บีมิกด้วยนะครับ ไหนจะใส่เรดิกอาร์เชอร์อีกครับ กล่อง strength เอ่อ กล่อง attack พูดผิดนะครับ เราต้องทำหลายๆอย่างนะครับ ให้ไว้อยู่ในตัวเรา เออ drop แม่งให้ทุกอย่างรอบรอบโลกครอบจักรวาลนะฮะ ถ้าใส่ป่าปลาได้ก็ใส่เลยครับผม เออ แต่ผมขายทิ้งไปแล้วนะครับ ก็ตามนี้ครับ ไม่มีอะไร word มันก็สบายๆชิวๆครับ ทั้งเลือดทั้ง mana นะครับ และนี่ผมก็ลองไปตีให้ดูเลย มันอยู่ใน live stream ที่ สี่สิบเจ็ด ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ไปลองหาดูกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวสำหรับตัวมัฟมังกร แล้วก็ปีกดูด เอส พี ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ คนที่เขาให้ผมยืมมานะครับ วันนั้นนะครับ ก็ใน live stream เลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เงาะ Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ FANTECH นะครับผมแล้วก็ Easy Card นะครับ ไปเติมเงินกันให้เยอะๆนะครับผม <laughs> ถูกสุดแน่นอนนะครับ บ๊ายบายจ้ะ